กรมควบคุมโรคกระทรวงสาธารณสุขได้ประกาศเตือนผู้ปกครองและครูระวังโรคมือเท้าปากในเด็กเล็ก ซึ่งมักระบาดในช่วงหน้าฝนค่ะ ขณะนี้มีผู้ป่วยแล้วกว่า สองหมื่นหนึ่งพันสามร้อย ราย เป็นเด็กแรกเกิดถึง สี่ ปีจำนวน หนึ่งหมื่นห้าพันเจ็ดร้อย กว่าราย โรคมือเท้าปากนี้สามารถติดต่อได้จากการสัมผัสน้ำมูกน้ำลาย สัมผัสผื่นตุ่มน้ำใส หรือตุ่มแผล รวมทั้งอุปกรณ์เครื่องใช้ หรือภาชนะสิ่งของที่ใช้ร่วมกับผู้ป่วย อาการที่พบบ่อย มีไข้ต่ำๆ มีตุ่มหรือแผลในปากบริเวณเพดานอ่อนกระพุ้งแก้ม หากอาการผู้ป่วยไม่ดีขึ้น ควรรีบพาไปพบแพทย์ค่ะ โดยผู้ปกครองควรเฝ้าระวังด้วยการให้เด็กล้างมือบ่อยๆ ด้วยน้ำและสบู่ เนื่องจากแอลกอฮอล์ไม่สามารถฆ่าเชื้อนี้ได้ และเสริมภูมิคุ้มกันด้วยการให้เด็กกินอาหารครบห้าหมู่ โดยเฉพาะผักและผลไม้ ส่วนสถานศึกษาคุณครูควรคัดกรองเด็กทุกเช้าอย่างเคร่งครัด หากพบเด็กป่วยให้แยกออกจากเด็กปกติ และแจ้งให้ผู้ปกครองรับกลับบ้านค่ะ เพื่อพาไปพบแพทย์และให้หยุดเรียนจนกว่าจะหายดี